เรื่องงานวัน ฉลองวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งจะเห็นได้ว่า นายกรัฐมนตรีนะครับได้ มอบคำขวัญวันเด็กและก็ได้ให้ตรีมวันเด็กมาในปีนี้ ว่าเด็กไทยใจเป็นหนึ่ง โดยมีคำขวัญว่า รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งผมคิดว่าเป็นคำขวัญที่ มอบให้กับนักเรียนเด็กและเยาวชน ที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ครอบคลุม นะครับและเป็นภาระหน้าที่ที่ทุกคนต้อง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ ถือว่าให้นักเรียนทุกคนนั้นได้รับนะครับ แนวคิดนะครับหลักการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณา ได้ มอบคำขวัญไว้แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนได้รับไปปฏิบัติผมคิดว่าไม่ใช่แต่เด็กอย่างเดียว คำขวัญ ในปีนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับผู้ใหญ่หรือคนในสังคม ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะวันนี้ ประเทศชาติต้องการทุกคนได้มาร่วมมือกันในการที่จะ คิดหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาพัฒนาตนเองพัฒนาครอบครัวพัฒนาสังคม และก็มีความรอบคอบในการที่จะตัดสินใจ แต่ในทางขณะเดียวกันเราต้องรับผิดชอบต่อผลการกระทำและรับผิดชอบต่อสังคม ว่ามันจะเกิดผลดีแก่สังคมอย่างไร นั้นวันเด็กปีนี้นะครับก็ขอสื่อสารว่า ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ จะมีการจัดงานวันเด็กในในทั้งส่วนกลางและก็จัดในระดับส่วนภูมิภาค สพฐเองในส่วนกลางก็ได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดงานขึ้นในวันที่แปด ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์นะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่ ก็อยากจะให้เขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่ได้ร่วมกับทางโรงเรียนและจังหวัด ในการจัดงานวันเด็ก หรือรวมไปถึงการจัดในระดับสถานศึกษา แต่อย่างไรก็ตามในการดำเนินการจัดนี้ เราได้ให้หลักการว่าต้องคำนึงถึงภาวะวันนี้เราวิกฤตโควิด ก็อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับมาตรการต่างๆที่ทางสาธารณสุขกำหนด ก็ก็ขอว่าอยากให้จัดแต่จัดบนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับอันนี้คือหลักการที่ให้ไว้กับ ทางเขตพื้นที่และโรงเรียนในการจัดงานวันเด็กปีนี้นะครับ